สวัสดีค่ะ สวัสดี แฟนช่องแฟนเพจเซียนน้อยพารวยค่ะ ค่ะมื้อนี้มีแนวทางของอาจารย์ไข่มาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะ เพราะว่าก็ซึ่งเลขของพระอาจารย์ไข่เนาะค่ะ เข้าต่อกันมาหลายงวดแล้วเนาะค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นเลข ในตารางของเพิ่นอันปูมาเขียนให้เนาะค่ะ เลขที่เพิ่นอันเฮ็ดเป็นปริศนาหันเนาะค่ะ เลขแบบคือจังในปฏิทินเนาะงวดน้องหันก็แตกฮอดสามตัวค่ะท่านผู้ชม เข้าบนเข้าล่างค่ะ แต่ว่าก็ก่อนหน้านี้เพิ่นก็เข้ามาหลายงวดอยู่ดอก เข้ามาหลายงวดแล้วค่ะ ตั้งแต่ตามแอดไปทายนี่เนาะจังๆที่สุดก็คือ เริ่มตั้งแต่สี่สามค่ะ เริ่มมาจากสี่สามกะเข้าเต็มๆอีหลีนี่สามงวดซ้อน เข้าฮอดสามตัวเนาะค่ะงวดบางหันแตกบนแตกล่าง เข้าสามตัว บาดนี้ ดี เอ็น เอ เก้างวด งวดที่ผ่านมาใกล้ๆนี่ล่ะบ่บ่ไกลดอก ก่อนก่อนจะออกหกศูนย์สามกับเก้าเจ็ดเนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อเลขพระอาจารย์ไข่เพิ่นก็ได้นี่ เอาเอาหนึ่งมีนานี่ล่ะค่ะ นี่หนึ่งมีนาเลขของเพิ่นสิเป็นแบบนี้เด้อค่ะ แต่เพิ่นจับคู่ให้กับเขาทั้งเก้าเจ็ดเด้อค่ะเก้าเจ็ดก็เข้าศูนย์สามก็เข้าเนาะคันผู้ใดไปแปลนะหันเขาฮอดสามตัวหกสามศูนย์ค่ะหันละอยู่ในหันนะล่างกับเก้าเจ็ดนั่นผู้ใดตีได้ก็ได้งวดก้อนแห้งตะจังตัวค่ะ เขาล่างเพิ่นเขียนให้ก็คือสี่สามห้าเลี่ยงลงมาเนาะค่ะ มันก็ออกสี่สามเนาะตัดเป็นชุดสองตัวเพิ่นก็ตัดให้เฮาอยู่ดอกเพิ่นเพิ่นตัดให้พร้อมเด้อค่ะเพิ่นย้านเฮาอันจับคู่บ่เป็น จับคู่บ่ถูกก็คืองวดบางหันนี่ที่ผ่านมาค่ะ ค่ะแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งนะเด้อค่ะ เดี๋ยวเบิ่งเด้อบาดนี้งวดนี้เนาะค่ะ เอาก่อนสิเข้าไปเบิ่งงวดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่ค่ะ คนละหนึ่งแชร์เพื่อที่เป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะคันผู้ใดกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วพอแอดลงคลิปใหม่ๆกะ มันก็จะดีดด้องไปหาโลดเนาะเวลาแอดลงก็ได้ค่ะก็คันผู้ใดบ้านติดตามก็กดให้แน่เด้อค่ะท่านผู้ชม บาดนี้เรียกอาจารย์ไข่ เพิ่นว่าต่องวดค่ะ ต่องวดปูมาเขียนให้ สี่ศูนย์เก้ากับหนึ่งเก้าค่ะท่านผู้ชม ปูเขียนให้แล้วกับเลขในตารางเพิ่น คือเก่าหั่นล่ะค่ะให้ไปแปลเอาให้ไปตีเอาแต่เพิ่นตีมาให้คันผู้ใดบ่มักแบบนี้ก็ตีเอาเองเด้อค่ะ ของงวดประจำวันที่ สิบห้าอ่าสิบหกมีนา สองห้าหกเจ็ดค่ะ ของเพิ่นจะเป็นลักษณะนี้ค่ะของอาจารย์ไข่ก็ได้ ตีง่ายๆนึงหรอกค่ะท่านผู้ใดตีเป็นก็ได้ โตบักใหญ่นึงโตเมืองเกิ้งเม่งเก้งอยู่เนาะ เลขก็ได้ นี่ล่ะค่ะเลข แนวทางของพระอาจารย์ไข่เพิ่นก็ได้ น่าสนอยู่ดิเนาะค่ะแอดก็ได้น้ำเพิ่นอยู่ พอได้ซื้อน้ำปูน้ำปลาซื้อ ได้กินได้ท่านอยู่เนาะได้หลายเติบอยู่ดอก ได้กินได้ท่านย้อนอยู่ อาจารย์ไข่เพิ่นก็ได้ช่วงนี้กำลังมาแรงค่ะ บัดนี้ล่าสุดเมื่อคืนนี้ค่ะ ล่าสุดเมื่อคืนนี้ ปูมาย่ำอีกเนาะค่ะ แต่ว่าแต่เมื่อวานนี่ปูก็กำลังย่ำค่ะพอดีเพิ่นตื่นก่อนเพิ่นก็เลยบ่ได้ย่ำเมื่อเมื่อวานนี่ บัดนี้เช้ามื้อนี้ล่าสุด ปูก็มาคือเก่า ต่อเนื่องกันปานหนังซีรีส์พุ่นเด้ค่ะ อาจารย์ไข่ก็ได้ แต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่เพิ่นสิฝันต่อกันเป็น เป็นตอนๆไปไหมค่ะ ซ้ำหนังสั้นนั่นล่ะเจนเขาได้ว่าอั่น มันเป็นซีรีส์ไปแล้วว่าซั่นค่ะ <laughs> บ่แล้วก็ได้เป็นแต่อยากหัว จั่งใดค่อยฝันได้ฝันดีฝันต่อเนื่องคักปานนั้นเนาะอาจารย์ก็ได้ ค่ะ อันปู่เขียนให้ก็ได้นี่เด้อค่ะเบิ่งดีๆ ปู่เขียนให้ต่องวดศูนย์แปดสี่ กับศูนย์แปดหนึ่งค่ะ ศูนย์แปดสี่กับศูนย์แปดหนึ่งแล้วก็สี่ศูนย์เก้า แล้วก็ปู่น่ะเอา ไข่เน่ากับกุ้งเน่ามาให้เพิ่นก็เลยตีเป็นหนึ่งเก้าให้อีกหางหนึ่งค่ะ คันเพิ่นฝันแบบนี้คือบ่พลาดเลย หนึ่งเก้าน่ะออกทุกเที่ยว ตามสังเกตมาเพิ่นก็บอกอยู่ดอกว่าถ้าฝันแบบนี้ฟันเลือดฟันเลยว่าซั่นเพิ่นว่าอาจารย์ก็ได้ สำคัญอยู่ที่อาจารย์ก็ได้ ฝันเห็นกุ้งเน่าเห็นไข่เน่า มันสิเป็น หยังไปได้นอกจากหนึ่งเก้าสุเทียเนาะค่ะ หลายเที่ยวแล้วที่เพิ่นฝันแบบนี้ กับอีกอย่างหนึ่งอาจารย์ไข่นี่คันฝันเห็นไข่มาโหลดเลขศูนย์เจนว่าได้ตั้งสายาอันล่ะค่ะ สายาอาจารย์ไข่เพราะว่าเพิ่นฝันเห็นตะไคร่ คันฝันเห็นไข่มันศูนย์มาทันที คันฝันบอกว่า ให้เอาไข่ทุบหัวนี่แม่นโลดหาศูนย์ศูนย์หาทันทีโลดค่ะ สองรอบก็สองรอบ ค่ะ บาทนี้ล่าสุดเมื่อคืนนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ปูมาเขียนให้มาย้ำมาเน้นค่ะเน้นย้ำให้โตเดียวแดงจึงคืงค่ะ เก้าศูนย์หนึ่ง แต่ว่าแอดบ่ได้วงให้ แต่ว่าเพิ่นเป็นตัวแบบนี้แหละเพิ่นว่าตัวแดงจึงคืงอยู่ เนี่ย เก้าศูนย์หนึ่งหางเดียว เพิ่นเพิ่นสิย้ำ ตัวสุดท้ายฮึ สิมีอีกก็บ่จักเนาะก็รอฟังไปเรื่อยๆคือหนังซีรีส์คือเพิ่นว่านั่นล่ะถ้าฟังไปเรื่อยๆมันสิมาแบบนี้อีกบ่ แต่เก่าเพิ่นให้แล้วเพิ่นก็สิให้เลยอยู่เดิค่ะ ให้แล้วให้เลยกับอีกอย่างหนึ่งเด้อของพระอาจารย์ไข่นี่คันสัญจรนี่แห้งแตกดี คันเป็นเลขสัญจรนี่ สิเข้าบนเข้าล่างแตกสามตัวโลด ทุกเที่ยว คืองวดวังหันค่ะ สัญจรนี่บ่ต้องย่านเลย แม่นอีหลีของอาจารย์ไข่ จังว่าเพิ่นรอแต่สัญจรเท่านั้นล่ะ ปานใดน้อสัญจรสิมาว่าซั่น นี่ค่ะเลขสัญจรเพิ่นสิเป็นลักษณะนี้เด้อของพระอาจารย์ไข่แตกแตกฮอดบนฮอดล่างฮอดสามตัว ก็มีบางท่านเพิ่นก็บอกว่าสัญจรเด้อาจารย์มันสิแม่นอยู่บ่ว่าซั่น โอ้ยสัญจรบ่สัญจรกะ นี่ล่ะแฮงมักคักว่าซั่นเพิ่นว่า อยากพ้ออยู่ดอกสัญจรนี่ว่าซั่นเคยเป็นเนาะแตกบนแตกล่างแตกสามตัว ก็เป็นอีหลีค่ะ เดี๋ยวรอ ช็อตอีกต่อไปค่ะช็อตต่อไป เพิ่นสิมาย้ำตัวเก่าบ่ปู่ก็ได้ คันปู่มาย้ำอีกตัวเก่านี่เพิ่นก็บอกว่าฟาดโลดแล้วอาจารย์ แต่ว่าเลขในตารางนี่ให้ ให้แอดให้ เอฟ ซี ลองไปจัดเบิงเด้อค่ะลองไปจับคู่เบิง สิได้ออกมาแบบที่เพิ่นเฮ็ดให้บ่ ผู้ใดมักเห็นตัวใดแบบชอบตัวใดก็ เอาไปตามนี่เนาะค่ะเอาไปตามนั่นบ่ต้องรอให้เพิ่นจับให้ดอก บางเทื่อเพิ่นก็จับให้บ่ถูกก็ได้ เพิ่นก็จับไปตามที่เพิ่นเห็นแบบนี้แหละตามปู่เนาะปู่บอกว่าเฮ็ดแบบนี้ก็แบบนี้ เข้ามาแล้วหลายงวดแล้ว เลขในตารางเลขปริศนา เหมือนในปฏิทินค่ะ จังไรคือจำได้คักแน่แต่อาจารย์ก็ได้ ปู่เขียนให้แบบนี้เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้มาให้โลด หลายงวดแล้ว ค่ะ แต่ตัวล่าสุดก็คือเก้าศูนย์หนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม เก้าศูนย์หนึ่ง ก็หาไปตัดซื้อเอาเนาะ ตัดหน้าตัดหลัง จับวินเอา ค่ะแคปหน้าจอ เอาคันผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะท่านผู้ชม ทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ค่ะ ผิดถูกบ่ว่ากัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนจะลงทุนก็ให้ตัดสินใจวิจ คำนวณดีๆ ก่อนตัดสินใจก่อนสิลงทุนค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปเท่านี้ถ้าพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปตามต่อของพระอาจารย์ไข่ จะมีตัวเลขเปลี่ยนแปลงบ่สิเป็นแบบใดก็ถ้ารับชมรับฟังคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ แอดก็จะขอจบเท่านี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ